ตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นคลัตช์ของ Toyota นะคะ Toyota ST หนึ่งเจ็ดศูนย์ แล้วก็ ST หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยวมาวัดดูนะคะว่ากี่นิ้ว แปดนิ้วครึ่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็เฟืองนะคะ เฟืองจะยี่สิบเฟือง เดี๋ยวเราลองมานับดูนะคะ เริ่มจากเฟืองนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเฟืองนะคะ ตัวนี้ ก็กลับดูอีกด้านหนึ่งนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ